สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำส้มปลาบึกนะครับ วันนี้ได้มา 2 ชิ้นนะครับ พี่ชายแบ่งมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำปลาส้มดู เราก็จะแบ่งไว้ทำกับข้าวด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะหั่นนะครับ ผมว่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราจะเลาะออกจากกระดูกก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ หลังจากหั่นเสร็จแล้วก็จะได้ตอนประมาณนี้ หนังประมาณนี้ ไปล้างน้ำเกลือ นะครับ มาล้างน้ำเกลือรอบแรก ล้างเอาคาวมันออกนะครับ ล้างจักสามน้ำนะครับ ล้างเกลือ งามๆนะครับ หลังจากล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาหมักเกลือ 3 ชั่วโมงนะครับ ใช้เกลืออยู่ 5 ช้อนนะครับ เอาแบบเค็มไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องล้างออกอยู่ดี ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะซีลปิดไว้นะครับ โดยที่ซีลอาหารนะครับ ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ อีก 3 ชั่วโมงค่อยมาล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำซาวข้าวอีก 2 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่แช่ไป 3 ชั่วโมงนะครับ ก็มาล้างครับ แข็งนะครับ หลังจากนั้นก็แช่น้ำซาวข้าวครับ น้ำล้างข้าวนะครับ ไว้อีก 2 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่แช่น้ำไว้ แช่น้ำซาวข้าวไว้ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมาทำการล้างครับ ล้างสักสองน้ำ เนื้อขาวใสเลยครับ นุ่ม หลังจากที่ล้างปลาเสร็จแล้วนะครับ ปลาก็จะขาวใสประมาณนี้ ก็เอามาผสม แต่กระเทียมกับข้าวเหนียวนะครับ เพื่อจะให้ปลาเป็นเร็วนะครับ กระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวล้างนะครับ นึ่งแล้วก็มาล้าง นี่นะครับ ส่วนผสมของเราก็เป็นข้าวเหนียวล้างนะครับ ประมาณ 3-4 น้ำ ให้ความเหนียวมันออกนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยครับ ข้าวเหนียวผมซื้อมาถุงละ 10 บาท สองห่อนะครับ ปลาร้าของเราก็เยอะประมาณนี้เลยครับ ส่วนกระเทียมนะครับ ผมก็ซื้อมาถุงละ 20 บาทนะครับ ก็มาแกะตำดูก็ได้เยอะพอสมควรครับ แล้วก็ส่วนผสมอันต่อไปก็จะเป็นเกลือครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ 2 ช้อนพูนๆ ไปเลยครับ ใส่นิด มันจะเค็ม แล้วก็ผงนัวครับ 1 ช้อนครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะครับ ประมาณ 15 นาที อันนี้ทำกินเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมืออะไร ถ้าทำขายก็จะใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ขยำประมาณ 15 นาที ขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ 15 นาทีครับ ไม่ต้องขยำแรงนะครับ เดี๋ยวมันเละ หลังจากผ่านไป 15 นาทีนะครับ ก็เริ่มเหนียวครับ ถือว่าได้ที่แล้วครับ ก็จะจัดลงกล่องเลยนะครับ ผมก็จะวางประมาณนี้เลยครับ สิ่งที่สำคัญก็คือหมักเกลือนะครับ หมักให้ถึงนะครับ ไม่งั้นจะเน่าก่อนนะครับ หมักทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ข้าวก็ต้องล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มีเมือกความเหนียวเลยนะครับ กระเทียมก็ต้องถึงนะครับ ใส่เยอะ อร่อยเยอะครับ กระเทียม นี่ครับ จัดเรียงประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเรียงเสร็จครับ กล่องที่ 2 นะครับ ผมจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ คือจะลองทำดูว่าแบบไหนมันจะทอดแล้วอร่อยกว่ากันนะครับ อันนี้จะติดกระดูกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นกระดูกใหญ่นะครับ นี่นะครับ เหมือนหมูเลยครับ ชิ้นใหญ่มาก หลังจากเรียงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ กดไว้นะครับ แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ซีลไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มดแมลงมันเข้าไปนะครับ ไม่ให้อากาศมันเข้าไปได้ หลังจากที่หมักเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาลงกล่องนะครับ ปิดฝา แช่ตู้เย็น 3 วันนะครับ แล้วก็เอาออกมาข้างนอก 2 วันนะครับ เนื่องจากว่าปลามีขนาดตัวใหญ่นะครับ ผมกลัวจะเน่าก่อนนะครับ ก็จะเอาไว้ร้อนเลย ก็กลัวจะเน่าก่อนเป็นนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเป็นแล้วนะครับ ปิดฝากันครับ ล้างทำความสะอาดกล่องให้เรียบร้อยครับ กิน กันครับ ผมจะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 3 วันนะครับ แล้วก็จะออกมาไว้ข้างนอกอีก 2 วันนะครับ ถึงจะลองมาเปิดดูนะครับ ที่ผมแช่ตู้เย็นก็เพราะว่า ปลามีขนาดตัวใหญ่นะครับ แล้วผมกลัวมันจะเน่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็นปลาส้มนะครับ ก็เลยต้องการจะคุมอุณหภูมิก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ปลา ขนาดใหญ่มี การเน่าก่อน นี่ครับ ซีลไว้ประมาณนี้ ซีลเรียบร้อย แช่ตู้เย็น อีก 5 วัน เรามาดู กันครับ ถ้าน้ำใสๆนะครับ ก็คือว่า ได้กินแน่นอนครับ ถ้าออกสีแดงนี้ก็คือว่า ถ้าเป็นสีแดงขุ่นนะครับ คือ ทิ้งได้เลยครับ เน่า ต้องคอยสังเกตน้ำด้วยนะครับ มันจะออกเป็นใสๆ ใสไม่ถึงกับใสมาก ใสขุ่นนิดนึง แต่ว่าไม่แดงนะครับ ถ้าแดงอะทิ้งได้เลย โอเคครับ